สวัสดีจ้าพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้เจ๊ดวงมีภาพความประทับใจ ภาพความภาคภูมิใจของทางค่ายโตเกียวมิวสิค ค่ายที่ทางพี่น้องให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยล่ะพี่น้อง ทางบอสเพิ่นก็ได้ขอบคุณด้อม FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ ป๊าด พวงมาลัยพี่น้องเอ้ย สะออนนำเพิ่นเต็มอยู่พี่น้อง แถมล่าสุดนี่ที่ผ่านมาที่ไปเล่นคอนเสิร์ตเนาะ อยู่แก่งคอยสระบุรีพี่น้อง คนก็ให้การต้อนรับล้นหลามเต็มที่พี่น้อง ไม่เพียงแค่นั้นพี่น้อง ภาพความประทับใจอยู่ทั่วประเทศพี่น้อง อยู่ทั่วทุกจังหวัด ไปจังหวัดใดกะภาพประทับใจได้เกิดขึ้นหม่องหั้นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของอยู่โรงเบียร์ร้อยเอ็ดพี่น้อง ป๊าด คนจนว่าล้นลาน ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ให้การสนับสนุนทางค่ายโตเกียวมิวสิกมาตลอด และกะหวังว่าทางพี่น้อง FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิกเนาะ สิให้การต้อนรับแบบนี้ไปอีกนานแสนนานเลยพี่น้อง จั่งใดกะทาง FC กะบ่ถิ่มทางโตเกียวมิวสิกดอก อันนี้พี่น้องกะคือสิแบบว่าเป็นกำลังใจให้ทางบอส ให้ทางค่ายไปนำกัน อยู่นำกันไปอีกยาวๆเลยพี่น้อง ทางบอสเพิ่นก็ซึ้งใจหลายพี่น้อง น้ำตาไหลเห็นภาพในส่วนของบ่ว่าสิเป็น FC ทางสระบุรีเนาะ แก่งคอย บ่ว่าสิเป็นทางร้อยเอ็ด เพิ่นก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นพี่น้อง ทาง FC เพิ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นก็ว่าสุดยอดมากเลยจ้า ขอให้ปังๆตลอดกาลเด้อน้องบิ๊ก เฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อบักหล้า ว่าซั่นว่า ยอดเยี่ยมอีหลี อลังการคัก ป๊าด สะออนเด้เนาะ ปังคักอีหลีจ้าพ่อ ว่าซั่นว่า อันนี้ก็เป็นทาง FC เพิ่นก็เข้ามาเม้นพี่น้อง ยืนเต้นอยู่ตลอด ดากบ่ติดโต๊ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ โอ้ย ข้อยก็อยู่ติดเกาะหน้าเวทีพู้นเนาะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ก็ในส่วนของความเฮงความปังของค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะ ก็ตามที่เจ๊ดวงได้อัปเดตในส่วนของคิวงานตลอดเดือนสิงหาคมนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ปังอีหลี แต่ก็ยังมีบางวันที่เพิ่นบ่ทันอัปเดตอิหยังเพิ่มเติมอีก ถ้ามีอิหยังอัปเดตเพิ่มเติม ทางค่ายเพิ่นก็สิเอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่ แต่เจ๊ดวงก็สิเอามาฝากพี่น้อง เอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า